สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในเนื้อหาเรื่องสถิติ วันนี้นักเรียนยังอยู่กับครูดิวครูรุ่งโรจน์ติดมา อย่างที่บอกกันไปในครั้งที่แล้วนะครับว่าเราได้เรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรายังเหลือค่ากลางอีกสองเรื่องนะครับ นั่นก็คือมัธยฐานกับฐานนิยม ซึ่งเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในครั้งนี้นะครับ จะขอย้ายไปคุยกันเรื่องฐานนิยมกันก่อนนะครับ ฐานนิยมเป็นค่ากลางของข้อมูลที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบ เพราะว่าเราแทบไม่ต้องทำอะไรกับมันมากครับ เพราะเป็นค่ากลางของข้อมูลที่มาจากข้อมูลที่มีความถี่มากที่สุด หรือถ้าให้พูดกันแบบที่พวกเราเข้าใจคือมีเลขซ้ำกันเยอะสุดนั่นแหละครับ เราจะถือว่าข้อมูลชุดนั้นหรือข้อมูลจำนวนนั้นเป็นฐานนิยมนั่นเองโดยเรามีข้อตกลงกันนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับฐานนิยมว่าในเรื่องฐานนิยมจะมีได้มากสุดสองค่านะครับ ถ้าข้อมูลชุดไหนมีความถี่ของข้อมูลมากกว่าสองเมื่อไหร่ เราจะถือว่าข้อมูลชุดนั้นไม่มีฐานนิยมนะครับ ซึ่งในเรื่องฐานนิยมนี้เราจะมาพูดถึงฐานนิยมของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ และฐานนิยมของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ทั้งแบบไม่จัดกลุ่มและแบบจัดกลุ่มนั่นเองเราจะค่อยๆไล่กันไปนะครับ เริ่มตั้งแต่การหาฐานนิยมของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ เหมือนเดิมครับ ขั้นตอนที่จะใช้ในการหาฐานนิยม อาจจะเรียงลำดับข้อมูลเพื่อความปลอดภัยในการหาก็ได้ หรือเราจะหาได้เลยโดยพิจารณาว่าข้อมูลค่าใดที่ปรากฏซ้ำมากที่สุด หรือที่เราจะพูดกันว่าข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดนั่นเอง
ซึ่งข้อมูลบางชุดนะครับอาจจะมีฐานนิยมได้มากกว่า หนึ่ง ค่า ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่มีข้อมูลมากกว่า หนึ่ง ข้อมูล ที่มีความถี่สูงสุดเท่ากัน เราจะถือว่าข้อมูลเหล่านั้นเป็นฐานนิยม แต่เราจะไม่นิยมนำมาใช้เป็นค่ากลางของข้อมูลชุดนั้นนะครับ
ทีนี้เรามาลองดูสถานการณ์กันก่อนดีกว่าว่าในตัวอย่างที่ครูเตรียมมาเนี่ยจะมีข้อมูลประเภทใดบ้าง และเราจะสามารถหาฐานนิยมภายใต้เงื่อนไขเหล่านี้ได้หรือเปล่า จงหาฐานนิยมของข้อมูลที่กำหนดให้นะครับ ครูเตรียมมาให้ทั้งหมดสามชุดด้วยกัน ชุดที่หนึ่งประกอบด้วย สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สาม สาม หนึ่ง สอง นักเรียนลองดูนะครับว่าข้อมูลชุดนี้มีฐานนิยมหรือเปล่า ชุดที่สองครับประกอบด้วย สิบหก สิบสอง สิบห้า สิบสอง สิบสี่ และ สิบหก สุดท้ายชุดที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง หนึ่ง สี่ สาม จากข้อมูลทั้งสามชุดนะครับเราจะมาลองพิจารณาดูว่าในแต่ละชุดมีฐานนิยมหรือเปล่าและถ้ามีฐานนิยมของข้อมูลชุดนั้นคือค่าใดหรือจำนวนใดลองดูนะครับถ้าใครมีความชำนาญหรือเชี่ยวชาญพอในการสังเกตข้อมูลจะพบว่าบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเรียงข้อมูลก็ได้หรือถ้าใครยังรู้สึกว่ายังไม่มั่นใจว่าจะถูกหรือเปล่าอาจจะนำข้อมูลมาเขียนเรียงลำดับใหม่ก็ได้นะครับแต่จากข้อมูลชุดที่หนึ่งจะพบว่าจำนวนหรือว่าตัวเลขที่ปรากฏซ้ำมากที่สุดคือเลขสามถูกต้องไหมครับปรากฏทั้งหมดสามครั้งหรือก็คือความถี่ของข้อมูลสามเป็นสามนั่นเองแสดงว่าฐานนิยมของข้อมูลชุดที่หนึ่งคือเลขสามตามทันนะครับชุดที่สองครับมีข้อมูลชุดไหนซ้ำมากสุดครับมีสิบหกกับสิบสองนั่นเองเพราะเลขสิบหกปรากฏอยู่สองครั้งเลขสิบสองปรากฏอยู่สองครั้งในขณะที่สิบห้ากับสิบสี่ปรากฏเท่ากันคือหนึ่งครั้งฉะนั้นข้อมูลที่มีความถี่มากที่สุดหรือปรากฏซ้ำมากที่สุดแสดงว่าชุดที่สองนี้ฐานนิยมคือสิบสองและสิบหกนั่นเอง
แต่เนื่องจากในข้อมูลชุดนี้นะครับมีฐานนิยมอยู่สองค่า ฉะนั้นเราจึงไม่สามารถสรุปได้นะครับว่าฐานนิยมเป็นค่ากลางที่เหมาะสมของข้อมูลชุดนี้หรือเปล่า เพราะว่ามีจำนวนข้อมูลที่ไม่มากเพียงพอนะครับ
สุดท้ายชุดที่สามครับถ้าเราลองมาดูดีๆมีเลขหนึ่งปรากฏอยู่สองครั้งเลขสองปรากฏอยู่สองครั้งเลขสามปรากฏอยู่สองครั้งและเลขสี่ก็ปรากฏสองครั้งข้อมูลมีอยู่สี่จำนวนก็ตามแต่ละจำนวนปรากฏอยู่สองครั้งแสดงว่าไม่มีข้อมูลจำนวนใดเลยที่มีความถี่สูงสุดข้อมูลทุกจำนวนปรากฏเท่ากันแสดงว่าข้อมูลชุดนี้ไม่มีฐานนิยมนั่นเองตามทันนะครับอันนี้ไม่ยากมากดูได้เลยจากข้อมูลแต่ก็อย่างที่บอกถ้าใครไม่มั่นใจเรียงลำดับข้อมูลได้เลยนะครับทีนี้มาดูฐานนิยมจากข้อมูลแบบที่สองกันบ้างฐานนิยมจากข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่มจริงๆก็คือแบบเดียวกับเมื่อสักครู่นี้เองครับแค่นำมาใส่ลงในตารางแล้วพิจารณาดูเลยว่าข้อมูลค่าใดมีความถี่สูงที่สุดและเงื่อนไขก็ยังคงเหมือนเดิมคือมีฐานนิยมได้อย่างมากสองค่าเช่นกันฉะนั้นเราลองมาดูตัวอย่างจากที่ครูจะนำมาให้นะครับเหมือนเดิมครูจะมีตารางมาให้ทั้งหมดสามชุดทีเดียวปรากฏทีเดียวเลยนะครับแต่ว่าเราจะมาลองพิจารณาดูทีละตารางนะครับเริ่มที่ข้อมูลชุดที่หนึ่งครับทุกคนตอบได้ทันทีว่าค่าไหนหรือข้อมูลชุดไหนที่ปรากฏบ่อยสุดครับเจ็ดถูกไหมครับเจ็ดคะแนนมีความถี่สูงที่สุดเพราะมีความถี่หกถูกไหมครับก็คือมีเลขเจ็ดปรากฏอยู่หกครั้งนั่นเองก็ตอบได้ทันทีว่าฐานนิยมของข้อมูลชุดที่หนึ่งนี้คือเลขเจ็ดชุดที่สองครับสูงสุดคือความถี่เป็นห้าและมีกี่ข้อมูลครับสองข้อมูลคือเลขสองกับเลขสามแสดงว่าฐานนิยมของข้อมูลชุดที่สองคือเลขสองและสาม
และเช่นเคยครับ ข้อมูลชุดนี้มีฐานนิยมสองค่า แสดงว่าเราไม่สามารถสรุปได้ในทันทีนะครับว่าฐานนิยมเป็นค่ากลางที่เหมาะสมของข้อมูลชุดนี้หรือเปล่า เนื่องจากว่ามีจำนวนข้อมูลที่ไม่มากพอนะครับ
ตามทันนะครับสำหรับข้อมูลชุดที่สองในขณะที่ข้อมูลชุดที่สามครับดูก่อนเลยว่าข้อมูลชุดไหนมีความถี่สูงสุดอย่างที่เห็นมีมากกว่าสองข้อมูลนั่นเองแสดงว่าเราสามารถสรุปได้ทันทีว่าข้อมูลในชุดที่สามนี้ไม่มีฐานนิยมเพราะมีเลขแปดเลขเก้าเลขสิบเกินสามข้อมูลนั่นเองเราจะถือว่าข้อมูลชุดที่สามนี้ไม่มีฐานนิยมแบบที่หนึ่งไม่แจกแจงความถี่แบบที่สองแจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่มแนวคิดเดียวกันเพราะก็เหมือนการนำข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่มาใส่ในตารางเพื่อจัดแจงเป็นหมวดหมู่ให้ชัดเจนนั่นเองแต่ในขณะที่แบบที่สามเนี่ยสิครับข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบจัดกลุ่มหรือข้อมูลที่ถูกนำมาเป็นอันตรภาคชั้นปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าในความถี่ของข้อมูลแต่ละอันตรภาคชั้นเราไม่รู้ว่าแทนข้อมูลอะไรนั่นจึงเป็นเหตุให้การหาฐานนิยมของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบจัดกลุ่มเราจะต้องหาโดยละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้นี่คือสูตรที่เราจะใช้ในการหาฐานนิยมครับบางสำนักบอกว่าการหาฐานนิยมของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบจัดกลุ่มมีเงื่อนไขว่าถ้าความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นเท่ากันเราจะถือว่าอันตรภาคชั้นที่มีความถี่สูงสุดจะมีฐานนิยมและฐานนิยมนั้นจะมีค่าประมาณจุดกึ่งกลางชั้นของอันตรภาคชั้นนั้นแต่ถ้าในกรณีที่ความกว้างไม่เท่ากันเราจะพิจารณาก่อนว่าอัตราส่วนของความถี่ต่อความกว้างของอันตรภาคชั้นนั้นเป็นอย่างไรแล้วพิจารณาดูว่าค่าของอัตราส่วนชั้นไหนมีมากสุดเราจะถือว่าอันตรภาคชั้นนั้นมีฐานนิยมซึ่งในส่วนนี้ครูแค่กล่าวสั้นๆให้ฟังนะครับรายละเอียดนักเรียนอาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมได้แต่ไม่ว่าจะวิธีการไหนก็แล้วแต่ถ้าอยากจะได้ข้อมูลฐานนิยมที่ละเอียดที่สุดเราจะต้องใช้สูตรนี้ครับ เอ็ม โอ ดี อ่านว่าโหมดนะครับเป็นตัวย่อจริงๆก็ไม่รู้ว่าจะย่อทำไมเพราะมันคือ เอ็ม โอ ดี อี โหมดที่แปลว่าฐานนิยมมาจากสูตรนี้ครับโหมดเท่ากับ L บวกด้วยวงเล็บ ดี แอล ส่วนด้วย ดี แอล บวก ดี ยู ทั้งหมดคูณกับ I เราค่อยมาเจาะรายละเอียดนะครับ L เราอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วแต่ในที่นี้ L ครูจะใช้แทนขอบล่างของอันตรภาคชั้นที่มีความถี่มากที่สุดแสดงว่าการที่เราจะหาฐานนิยมได้เราต้องรู้ก่อนว่าอันตรภาคชั้นไหนมีความถี่มากที่สุดนี่คือในกรณีทั่วไปนะครับจากนั้น ดี แอล หรือว่า D ห้อย L ในบางสำนักอาจจะไม่ได้ใช้ D ห้อยตัว L อาจจะใช้ D ห้อยด้วยเลขหนึ่งในขณะที่ ดี ยู อาจจะใช้ D ห้อยด้วยเลขสองแต่ในที่นี้ครูหยิบยกสูตรนี้มาเพื่อความสะดวกในการกล่าวถึงนะครับว่า D ห้อยตัว L แทนผลต่าง ระหว่างความถี่ของอันตรภาคชั้นที่มีความถี่มากที่สุดกับความถี่ของอันตรภาคชั้นที่มีค่าต่ำกว่าซึ่ง L เราก็รู้อยู่แล้วว่าคือ lower หรือค่าที่ต่ำกว่านั่นเองในขณะที่ D ห้อย U U ก็คงมาจาก upper ใช่แล้วครับครูก็หยิบมาใช้ในลักษณะนี้ D ห้อย U แทนผลต่างระหว่างความถี่ของอันตรภาคชั้นที่มีความถี่มากที่สุดกับความถี่ของอันตรภาคชั้นที่มีค่าสูงกว่าและอยู่ติดกันและสุดท้าย I ความหมายยังคงเดิมครับความกว้างของอันตรภาคชั้นที่มีความถี่มากที่สุดโดยตัวอย่างที่ครูจะหยิบยกมานี้จะกล่าวเฉพาะการหาฐานนิยมเมื่อความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้นเท่ากันตามทันนะครับถ้าเช่นนั้นลองไปดูซิว่าตัวอย่างจะยากจะง่ายขนาดไหนนะครับตัวอย่างนี้ครับโจทย์ถามหาฐานนิยมจากตารางแจกแจงความถี่ต่อไปนี้เพื่อความชัวร์เราก็คำนวณกันเล่นๆนะครับว่าแต่ละอันตรภาคชั้นมีความกว้างเป็น ห้า เท่ากันหมดนะครับก็ถือว่าสบายใจแล้วแหละว่าเราจะไม่ทำอะไรที่ผิดแผกไปมากกว่านี้นะครับแน่นอนเราก็ต้องมาดูก่อนว่าการที่จะมีฐานนิยมหรือไม่เราก็ต้องดูว่าอันตรภาคชั้นไหนมีความถี่มากที่สุดซึ่งอันตรภาคชั้นที่มีความถี่มากที่สุดคือ ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ ถูกต้องไหมครับมีความถี่สูงสุดคือ สิบหกฉะนั้นฐานนิยมก็ควรที่จะมีค่าอยู่ในช่วงนี้แหละทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำการหาฐานนิยมกันคิดอะไรไม่ออกเขียนสูตรมาก่อนเลยครับให้สบายใจเริ่มเลยครับหาขอบล่างก่อนขอบล่างของอันตรภาคชั้นที่มีความถี่สูงที่สุดเห็นแล้วอันตรภาคชั้นที่มีความถี่สูงสุดขอบล่างจะหาจากขีดจำกัดล่างของชั้นที่มีความถี่สูงสุดบวกกับขีดจำกัดบนของชั้นที่อยู่ก่อนหน้าแสดงว่าเราจะได้ขอบล่างเป็น สี่สิบเก้า บวก ห้าสิบ แล้วหารด้วย สอง กลายเป็น สี่สิบเก้าจุดห้า ตรงนี้ครูไม่เขียนแสดงวิธีการคำนวณนะครับนักเรียนต้องไปทบทวนกันต่อเนาะต่อไปครับ ดี แอล ผลต่างของความถี่ในอันตรภาคชั้นที่มีความถี่มากที่สุดกับความถี่ของชั้นที่มีค่าน้อยกว่าและอยู่ติดกันแสดงว่า ดี แอล จะเท่ากับ สิบหก ลบ สิบสอง นั่นเองเพราะชั้นที่อยู่ก่อนหน้าและติดกันคือ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า และมีความถี่เป็น สิบสอง ฉะนั้นเราจะได้ ดี แอล เป็น สิบหก ลบ สิบสอง เท่ากับ สี่ ในขณะที่ ดี ยู คือผลต่างของความถี่ของอันตรภาคชั้นที่มีความถี่สูงที่สุดกับความถี่ของอันตรภาคชั้นที่มีค่าสูงกว่าและติดกันแสดงว่าเราจะได้ ดี ยู เป็น สิบหก ลบ สอง ได้ สิบสี่ และสุดท้ายความกว้างหรือว่า I เท่ากันเลยครับเมื่อสักครู่นี้ตอนแรกเราหาไว้แล้วคือ ห้า เรียบร้อยใส่เข้าไปในสูตรได้เลยกลายออกมาเป็น สี่ สิบเก้าจุดห้า บวกกับวงเล็บ สี่ หารด้วย สี่ บวก สิบสี่ ทั้งหมดคูณด้วย ห้า ค่อยๆคิดกันไปทีละ step ครับ เศษส่วนคิดให้เรียบร้อยครับ สี่ คูณ ห้า ได้ ยี่สิบ ตัวส่วน สี่ บวก สิบสี่ ได้ สิบแปด ออกมาเป็น ยี่สิบ ส่วนด้วย สิบแปด ใช้เครื่องคิดเลขช่วยได้แล้วกัน เพราะว่า ยี่สิบ ส่วน สิบแปด จะมีค่าประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง จากนั้นเรานำ สี่สิบเก้าจุดห้า ไปบวกกับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น ห้าสิบจุดหกหนึ่ง นี่คือฐานนิยม มันอาจจะดูแปลกๆ ถูกไหมครับ เพราะจริงๆแล้วการหาฐานนิยมเรามักจะหาฐานนิยมจากข้อมูลเชิงคุณภาพเสียมากกว่า ไม่ค่อยได้เห็นสำหรับฐานนิยมที่เป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ ตัวอย่างถัดมาครับ ตัวอย่างที่สี่ จงหาฐานนิยมจากตารางแจกแจงความถี่ต่อไปนี้ ครูก็จะวนเวียนอยู่กับเรื่องของฐานนิยมแบบนี้นะครับ อย่างที่เห็นจะเพิ่มมาแค่ว่ามีหลายอันตรภาคชั้นนะครับ ซึ่งในทุกอันตรภาคชั้นโชคดีหน่อยที่ตัวอย่างนี้ความกว้างเป็น สาม นะครับ ทุกชั้นมีความกว้างเป็น สาม เราก็จะมาทยอยหากันไปตามแต่ละขั้นตอน เริ่มตั้งแต่ฐานนิยมมาจากอันตรภาคชั้นที่มีความถี่สูงที่สุดหรือมากที่สุดนั่นเอง ซึ่งก็คืออันตรภาคชั้น ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มหาได้เลยครับ บรรเลงจากสูตรได้เลย ค่อยๆไล่ไปตามสเต็ป เริ่มตั้งแต่ขอบล่างนะครับ ครูคำนวณให้เลยเนาะ พวกเราน่าจะชำนาญกันในการหาขอบล่างแล้วได้ ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับจากนั้น ดี แอล หาผลต่างเลยครับ ความถี่ของชั้นที่มีความถี่สูงสุดกับชั้นที่อยู่ก่อนหน้านะครับ ก็คือ สิบสอง ลบด้วย หก เป็น หก ต่อมาครับ ดี ยู คือผลต่างของความถี่ของชั้นที่มีความถี่สูงสุด กับความถี่ของชั้นที่มีค่าสูงกว่าและอยู่ติดกัน ก็จะได้ ดี ยู ออกมาเป็น สิบสอง ลบ สิบ ได้ สอง นะครับ และสุดท้าย I เราหาไว้แต่ต้นแล้วเพื่อความสบายใจ I เป็น สาม ครบทุกองค์ประกอบเราก็แทนค่าเข้าไปในสูตรได้เลยครับ จะได้เป็นฐานนิยมเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดห้า บวกกับวงเล็บ หก ส่วนด้วย หก บวก สอง ทั้งหมดคูณด้วย สาม ตามนี้นะครับ จากนั้นเราก็คิดเลขตามปกติเลยครับ หก คูณ สาม เป็น สิบแปด ในขณะที่ตัวส่วน หก บวก สอง ได้ แปด ได้ออกมาเป็น สิบแปด ส่วนด้วย แปด ก็จัดการหารเศษส่วนให้เรียบร้อยก่อนครับ ได้ออกมาเป็น สองจุดสองห้า แล้วก็นำไปบวกกับ ยี่สิบแปดจุดห้า จะได้ผลลัพธ์เป็น สามสิบจุดเจ็ดห้า นั่นเอง อันนี้ไม่ยากแทนสูตรได้เลย ตัวอย่างถัดมาครับ ตัวอย่างที่ห้า จงหาฐานนิยมของอายุการใช้งานของหลอดไฟฟ้าที่มีการแจกแจงความถี่ดังนี้ มีอายุการใช้งานที่มีหน่วยเป็นชั่วโมงมาให้ มีความถี่มาให้นะครับ ลองดูซิว่าเราจะหาฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ได้หรือเปล่านะครับเหมือนเดิมเราก็ต้องมาดูก่อนว่าอันตรภาคชั้นไหนมีความถี่สูงที่สุด ซึ่ง หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง เป็นอันตรภาคชั้นที่มีความถี่สูงสุดคือมีความถี่เป็น สิบห้า เราก็วงไว้ก่อนเพื่อให้รู้ว่าเราจะสนใจชั้นนี้นะ จากนั้นเราก็มาเริ่มบรรเลงเลยครับ จากสูตรเหมือนเดิม เขียนให้อุ่นใจไว้ก่อน เราก็ค่อยๆมาหาส่วนประกอบทีละค่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบล่าง ซึ่งตรงนี้ครูก็ขึ้นได้เลยว่าเกิดจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นั่นคือขีดจำกัดบนของชั้นก่อนหน้า บวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็คือขีดจำกัดล่างของชั้นที่เราสนใจหารด้วย สอง ได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ในขณะที่ ดี แอล คือผลต่างของความถี่ของชั้นที่เราสนใจกับชั้นที่มีค่าน้อยกว่าและอยู่ติดกันก็ได้ออกมาเป็น สิบห้า ลบ แปด เป็น เจ็ด นั่นเอง สุดท้าย ดี ยู คือผลต่างของความถี่ชั้นที่เราสนใจนั่นคือมีฐานนิยมอยู่ ลบออกด้วยความถี่ของชั้นที่มีค่าสูงกว่าและอยู่ติดกัน นั่นคือ สิบห้า ลบ สิบเอ็ด เท่ากับ สี่ สุดท้ายความกว้างครับ ความกว้างของอันตรภาคชั้นทุกชั้นเท่ากันหมดคือ ห้า ถูกไหมครับ ความกว้างเป็น ห้า เรียบร้อยครบถ้วนทุกองค์ประกอบ เราก็แทนค่าเข้าไปได้เลย กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า บวกกับวงเล็บ เจ็ด ส่วนด้วย เจ็ด บวก สี่ ทั้งหมดคูณด้วย ห้า นะครับ ก็คูณเลขกันไป เจ็ด คูณ ห้า ได้ สามสิบห้า ส่วนด้วย เจ็ด บวก สี่ คือ สิบเอ็ด จากนั้นนักเรียนก็หารก่อนครับ สามสิบห้า หารด้วย สิบเอ็ด ได้ สามจุดหนึ่งแปด โดยประมาณจากนั้น สามจุดหนึ่งแปด บวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ค่าออกมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบจุดหกแปด เรียบร้อยนะครับสำหรับการหาฐานนิยมของข้อมูลในตัวอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าการหาฐานนิยมของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบจัดกลุ่มจะมีสูตรมาเกี่ยวข้อง และอย่างที่เห็นครับ ข้อมูลที่เราได้ฐานนิยมที่เราได้นั้นเป็นค่าที่ค่อนข้างมีความประหลาดนิดนึงเพราะในความเป็นจริงแล้วการหาฐานนิยม เราไม่นิยมที่จะหาฐานนิยมโดยการใช้สูตรเสียเท่าไหร่ แต่ก็เพื่อเป็นการเรียนรู้เพื่อเพิ่มพูนให้พวกเราได้รู้จักการใช้สูตรการหาฐานนิยมนะครับ หรือจริงๆแล้วถ้านักเรียนศึกษาเพิ่มเติม นักเรียนสามารถหาฐานนิยมโดยใช้ฮิสโตแกรมก็ได้ สามารถสืบค้นได้ทางอินเทอร์เน็ตทั่วไป และทั้งหมดนี้ก็คือการหาฐานนิยม ซึ่งเป็นหนึ่งในค่ากลางของข้อมูลที่นักเรียนทุกคนต้องทราบ ในครั้งหน้านะครับ เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับค่ากลางของข้อมูลนั่นคือมัธยฐาน ซึ่งเป็นค่ากลางค่าสุดท้ายที่เราจะมาศึกษากันในการเรียนเรื่องสถิตินะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ฐานนิยมครับ ค่ากลางอีกอันหนึ่งเมื่อกี้นี้นะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต อันนี้ม้วนอื่น มัธยฐานเพิ่งจบไป ค่ากลางสุดท้ายที่เราจะเรียนก็คือฐานนิยม ฐานนิยมก็คือ ข้อมูลที่ซ้ำมากที่สุด ซ้ำมากที่สุด นิยมไงจำง่าย นิยม คือชอบนั่นเองนะครับ คนนิยมมากเลย ก็งั้นก็ซ้ำมากที่สุด ภาษาอังกฤษใช้คำว่า mode ย่อเป็น mod สามตัวแรกเหมือนกัน จะมีจุดไฮไลท์นิดนึง หากมีข้อมูลที่ซ้ำกัน มากที่สุดเท่ากันสองตัว ให้ตอบว่าทั้งสองตัวเป็นฐานนิยมแต่ถ้าซ้ำกันมากที่สุดเท่ากันสามตัวขึ้นไปคือซ้ำกันโหเยอะแยะเลยเท่ากันเลย ไม่มีฐานนิยม ดูตัวอย่างครับ อันนี้จะเรียงลำดับหรือไม่เรียงก็ได้นะน้องใช้ตากวาดดูก็ได้ หาตัวซ้ำครับไม่ยากไม่ยากไม่ยาก จงหาฐานนิยมของข้อมูลสาม ห้า เจ็ด แปด แปดนี่ไงแปด แปดซ้ำ อันนี้คือฐานนิยม เท่ากับแปดมีซ้ำแค่ตัวเดียวแปดชนะเลิศแน่นอน ดูนะต่อไปจงหาฐานนิยมของข้อมูล เอ แปด แปด ซ้ำ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ก็ซ้ำเพราะฉะนั้นตัวนี้คือซ้ำ มากสุด เท่ากัน สองค่า ตอบเลยครับทั้งสองตัวนี้เป็นฐานนิยม ฐานนิยม เท่ากับแปดกับสิบเจ็ด ไม่มีตัวอื่นซ้ำกันแล้วถูกไหม เบอร์สามครับสิบ สิบ สิบสาม สิบสาม สิบแปด สิบแปด อันนี้คือซ้ำ มากสุดคำว่าซ้ำมากสุดคือชนะเลิศนะ มีซ้ำกันเยอะที่สุดแต่เนี้ยซ้ำกันเยอะที่สุดก็คือแค่สองตัว เท่ากันสามค่า เพราะงั้นตอบว่าไม่มีคือเริ่มเยอะแล้วไง จะนิยมอะไรเยอะแยะอันนี้เรียกไม่นิยมแล้ว นะครับ นิยมเยอะเกินไปเรียกไม่นิยมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีซ้ำข้างสุดสอง ตอบเลยครับถ้าสามขึ้นไปสาม สี่ ห้า มันเท่ากันหมดเลยด้วยนะ ตอบไม่มีฐานนิยมง่ายไหมฐานนิยมไม่ต้องคิดไม่ต้องคำนวณหาอย่างเดียวครับใช้ตากวาดอย่างเดียว ว่าซ้ำกันที่ไหนบ้าง
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน